สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับตอนในช่วง เย็นนะครับ ก็ป้าแต๋นนะครับ ก็ได้ลงมานะครับป้าแต๋นมาแล้วนะครับ ก็มา ให้กำลังใจลุงพลนะครับ ก็ตอนนี้เกือบเสร็จแล้วนะครับ หลังคานี้เสร็จช่วงหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ปูพื้นนะครับ ไม้อัด4แผ่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นไม้ปูด้านหลังนะครับ แล้วก็มีสแลนสีฟ้านะครับ เพื่อ บังลมนะครับ เหลือแค่ตอกตะปูนิดหน่อยนะครับ ก็จะดำเนินการเสร็จนะครับ เมื่อเห็นมุมกว้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังคานะครับสำเร็จนะครับลุล่วงนะครับ ก็เหลือแค่ตีสแลนนิดหน่อยนะครับ ก็เสร็จนะครับ นี่นะฮะเป็นภาพบรรยากาศในช่วงนี้นะครับ ช่วง ก่อน5 โมงเย็นนะครับนี่ครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ นี่นะฮะก็ช่วยลุงตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะครับ มาช่วยลุงนะครับทำไอตัวนี้นะครับ หลังคาเพิงพักคนงานนะครับ ก็ ดูภาพบรรยากาศของพวกเราทำงานได้นะครับ นี่ ส่วนด้านข้างนะครับ ลุงแบงก็เริ่มรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับ รดเช้ารดเย็นนะครับ ดูแลต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลุมที่อยู่ข้างๆนะครับ ก็มี ดินพังทลายลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ แอดชานก็ทำกล้องตกลงไปนะครับ เมื่อตอนช่วงบ่ายนะครับ
ตอนนี้ก็เลยยังอยู่แค่400อยู่ ฟื้นซื้อไม่ได้100 คน
นี่นะฮะ
ลงหลุมไปพันคน รอดขึ้นมา300ตอนนี้อยู่ที่400
ให้ชมหลายๆมุมนะครับ หลายๆมุมมองนะครับ การทำงานนะครับ นี่ป้าแต๋นก็ ไม่แน่ใจว่าไลฟ์สดอยู่หรือว่าอัดวิดีโอนะครับ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ น่าจะลงช่องมนต์โอมนะครับ รู้เลยนะครับในนี้สามารถเปิดร้านขายของได้เลยนะครับทำแบบนี้นะครับ เป็นร้านขายของได้นะครับ เหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำนะครับ นี่ ใช้ไม้ยูคาแล้วก็ไม้เศษไม้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็เหลือมุงด้านนอกนะครับ อ้อม แอมแปะไปเรื่อยๆนะครับจ่าอาร์ตก็ถือม้วนสแลนสีฟ้าให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเข้ามาดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ